เออต้อง search ดิวะ
เซิร์ช อุ้ยคามาล็อกก็มา <laughs> นั่นแหละเฮลิคอปเตอร์เลย
เออ น่าจะใช่เคลียร์แล้วปุ่ม ได้อยู่
พี่เล่นผิดเลย
ปุ่มไม่น่ามีปัญหา น่าจะตั้งสูงได้
เล่น AK ดีกว่า พอแล้วฝั่งมา
เฮ้ย
4 นิ้วจริง
เออ4 นิ้วเลยกลัวอะไร
ไม่เกมเล่นเนี่ยมีเพื่อนเล่นสไนด์ด้วยพี่
ไปเถอะ
3
Enemy contact.
ไม่โดน
โอ้เพื่อนเราสีแดงกันทั้งนั้นเลย
ไปบีชก
ไปฟอบีกันแล้ว
ไปฟ้า
ฟอบนด้านบนดาดฟ้า
ตรงไหนชก เฮ้ยโดน อยู่ตรงกลาง โอ้เพื่อนบัก เพื่อนทำบักฮัลโหล
บักอะไรอะปีนขึ้นไปทำ
เพื่อนวิ่งมายิงอย่างนี้เลยเหลือใครวะ
ปีนขึ้นไป
เอาชกตายวะ
ใครไปบีกันอะ
อะไรครับพี่อ่ะ
นั่นน่ะอยู่นู่นกันน่ะ
หน้ามึงเพื่อน
คนเดียว
สไนบูอ่ะ
ไอ้นี่ก็เลยส
Get down, sniper!
ในบูในบูในเดินทิ่ม โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวมันก็เก็บปืน ถ้ามันแอบลงไปแก้ได้
มันแก้ไม่ได้หรอก
คือมัน
สไนพี่ตกด้วย
สไลด์ทำไม
I'm down!
ตายไม่ต้องสไนหรอก พี่ไม่เล่นไม่ได้วอร์มเลยว่ะ
ผมต้องเปลี่ยนเป็นซิทคอมแทน
ไม่มีต้องหรอก
ไทย
น่าจะได้อยู่ปุ่มมันสูงได้ไงยังไม่ได้ตั้งปุ่มอันนี้
คือเล่นสีนิ้วเล่นไม่ได้
โอ้ไม่โดนจบแล้ว มันจะมาบีชก
เพื่อนก็ไปทำบั๊กอีก ทำไมมีแต่คนทำบั๊กกัน
Enemy contact.
ตาย ชกพี่ตรงพี่ ไปไหนกันมึงไปเอกันทำ แล้วมันเดินสไนทิ่มอ่ะโอ้
Reloading. Cover me.
โชกยิง เออโชกเอามาหน่อยสไนพี่ตก ข้างหลังโชกข้างหลัง
เฮ้ยไม่
ตายโชก
ชอบ
ยิงเออ สวย น่าจะไหวอยู่แหละ
เล่นไทย25ได้ กลับมาเล่นซิทคอมอีก
พี่เล่นสไนได้อยู่แต่ว่าน่าจะตายห่า
เอ้ยทำไมขยับไม่ได้วะ
เดี๋ยวเคตัดได้2ตัว
จริงอ่ะเอ้ยมันเดินมัน
มาบีโชกจะไปเอ
ใช่ไงบอกเดี๋ยวจะไปเอกันก่อนแล้วค่อยอ้อมไปบี
Enemy contact.
หน้าพี่มาแล้ว
สู้ด้วยการอ้อมของหนู อืมอืม ใช่มันไปบี
มันจะมาเอาพี่ อุ้ย ไม่เห็น มันเดินล่างโชก เพื่อนยิงไง อาร์คระยะไกล โชกเปิดสไนพี่ตกนะ หลังโชกหลังโชก นั่นน่ะ โอ้โหโชก ตายเนี่ยตาย ตาย
Targets in sight. I'm down!
โอ้อะไรครับเนี่ย
But it's not over yet. Ready up.
เอาหน่อยชก
หัวต้องเล่นปืนคู่ปืนเนียนอยู่แล้วมั้ง
Defend the objectives. They have the bomb.
ตัดได้3ตัว ฝากด้วยสไนก็อตหมด
Reloading. Cover me.
ถ้า3ตัวมึงตัดกัน2ตัวมึงเอาไหม บะหมี่มันพัก กูทำสุดๆแล้วถ้าเกิดกูแพ้นี่กูตบมึงเลี้ยงตัวเลยแม่งเลย เอาไหนเอาไหน
มันไปเอไหมมันไม่รู้อ่ะมันอาจจะไปบีก็ได้ก็เรา
สตรีม ได้ตัวหนึ่ง ตาย เฮ้ยกี่ตัวชก
อ๋อมันเหลือสามเราก็เหลือสาม
Target's in sight.
หน้าพี่ชกมันจะ
I got shot!
มันเอาพี่ว่ะ ตาย ชกอยู่ใครวะ
อยู่กับพี่ไง อยู่ด้านบน
มันมีระเบิดชกระวังด้วย
อยู่ระเบิดต้องวางเนาะ ขึ้นไปดูบนก่อนนะ
มาแล้วชกอยู่ฐานอยู่ฐาน ชกยิง
ใช่อยู่ฐานหนูเล่น M4 อ่ะจริงเลย
ตาย
ไม่รู้พี่
อีกตัวหนึงตัวนึง
Reloading.
ไม่รู้เปล่าอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันวะ ลงเอาระเบิดทิ้งชกเอาระเบิดไประเบิดเอาระเบิด พี่หาอยู่ มาวางบีมาวางบี วางเอเลยวางเอเลยชก เอาออกเกมสวย มาสไนก็อตหมด
มาเล่นปืนที่หนูเล่น
สไนก็อตหมดครับ10ตัวละสไนก็อตหมด
ของมันเข้าแทนใครวะ
Destroy the objective.
หนูไปไหนดีพี่
พี่ตาย ก็อตหมดหาอะไรตายเลย
ตุ้ยเราเล่น
อย่าไป
Lost the bomb. Last man standing.
โอ้มันสไนกันหมดเลย
Finish it.
ฝั่งนั้นนะสไนหมด
อะไรวะสไนหมดทุกตัวสไน2ตัว โดนตัดวะ
แบนมัน
ไอ้บาสเข้ามาดูอ่ะ มึงตาย โชกไม่เอา
มันต้องออกไปเก็บปืนหนู
โชกไม่เอาเลยโชกฆ่า2ตัวเองอะ
Got the bomb.
ตัวเขาจะพอถึงก็เสียง
sniper มึงตาย
มันมาแล้วมันหยิบเบสบอลมาทำไม
มันจะจุกไง
มันจูโร่ไปฟันเหรอ
สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วย ถ้าเป็นไอดีหลักก็เล่นง่ายอันนี้ไม่ได้ตั้งปุ่มเลยไง
Bomb dropped.
ตายเลย
Lost that round, but it's not over yet.
มันจำย่อ
Ready up.
3-3แล้ว ตัดยากชกเมื่อกี้พี่ไม่โดน พี่ใส่เก็บเสียงไงถ้าถอดเก็บเสียงก็ยิงโดนหน่อย ปะ
Destroy the objective.
แตก
Bomb acquired.
นี่ไงแตกจริงด้วย ใครมันเข้าวะเก่งอย่างวะ ชก ดีๆนะเว้ย
ถือได้เสือแล้วตอนนี้
กูไม่ไปแล้วทางโน้นโดนตัด <laughs> กูไม่ไปแล้วรู้แล้วกูโดนตัด เล่นได้ป่ะ
ได้
อย่าไปเอนะ เอตายนะ
Enemy contact.
เพื่อนมันไปมันตายเลยละ10ตัว
I got shot.
แตกจริงๆใช่แตกจริงๆ
I'm down, need backup.
ชกตายปะ
ยัง
ชกข้างมาแล้ว
Lost the bomb.
ข้างหน้าอย่า ไป
It's all up to you now. Finish the mission.
ชก มึงยิงไม่โดนเลย
คู่หรอก มีแต่
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เปลี่ยนมุมเล่นแล้ว
มันแพ้เปล่าวะ
โอ้เขามาตอนฉากแตกเขาไม่ได้มาตอนฉากก๊อตอะฉากก๊อตนี่คือยังโหดอะ
เจ็ดอาร์ค
เออเขาไม่ได้มาฉากก๊อตอะ
ไอบี ดี
Destroy the objective. We got the bomb.
มึงก็ไปเอก็ได้
นี่ไง มา
แตกสอง
ได้มุมเล่นละ
ดีมากยิงไอ้ sniper น่ะดี
เออสไนตายละ
ดีว่ะถืออาร์คเลยแล้วตอนนั้น
ชอบ
เดือดนะเดือดแล้วเล่นอาร์คเดือด
Enemy contact.
เฮ้ย
ป้องกันมันได้
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มุมดีมุมดีมุมดี
รู้ว่า FC แต่ว่ายิงไม่ได้ครับ
มีคนป่ะ
ขอบคุณที่ติดตามครับผมติดตามช่อง YouTube ด้วยชื่อนี้แหละ
Bomb has been planted.
อันนี้ไป
เฮ้ย
UAV online.
เฮ้ยสุดครับ
เก็บ5ไหมล่ะ
Need backup.
พี่ตายโจ๊ก ยิงยิง
แม่ปืนมันมีการกระสุนหมด
สวย
Nice work. Get ready for the next round.
ถามว่ากระสุนหมด
โอเคขอบคุณครับ YouTube ตามช่องเลยหัวแดงกัน ยังไงล่ะ14ตัว ฝั่ง A แล้วชก
ปืนกระสุนหมดเมื่อกี้นะ
Defend the objective.
เมื่อ กี้
The enemy has the bomb.
2ตัว
พี่ว่ายิงสไน
ไปเลยชก
พ่อเป็นคน
แย่งสไนพี่เล่น
ใครอ่ะ
มันแย่งพี่เล่นสไนเว้ย
ขนาดไปดีก็ได้สไน
sniper
ไม่มี
นี่ไงโดนละ
The bomb has been planted.
มันวางเอชก
นั่นไงเอ
ชนะ
กูคาบอมก็ได้นะเอาจริง
สวย พูดกับใครชก
ผม ก็ได้
วิชนะ เต้น อ๋อ
Bomb defused.
งอได้ฉากหล่อแล้วได้ฉากหล่อลง YouTube แล้ว <laughs> มา อันนี้ ID แรงรองนะจ๊ะ ดีหลักดีเจนแล้วแต้ม 8,200 โอ้โหมันยิงอย่างนี้เลย
ยิงไปชิดเลย
<coughs> ส่งมาเจริญวันนี้วันพ่อเนาะ5 ธันวาวันพ่อ
อย่าพูดนะเดี๋ยวติดเหลือง
ไม่ติด 1,700 แต้ม จะมาแย่งพี่เล่น Arctic เหรอครับน้องๆ ขวนหน้าแหกเลย สวย
พี่ขาพี่
Accomplished. Good work.
ไหนขึ้นโปร3ละ
ยังไม่ขึ้นโปรเลยยังไม่ขึ้นโปร2เลย
เดี๋ยวก็ขึ้นเล่นด้วย
นี่นะใคร
เอา UID มาเลยครับผม
ใครอะ
มีคนขอเล่นด้วย
ไม่รู้ใครแต่อย่าเล่นอย่า
เลยนี่แรงนะ
แย่งอาร์ติก
แรงไม่ได้เก่งนะเพราะว่า อันนี้แรงหน่อย
เห็นแล้ว